ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง
เล็บบอกปัญหาสุขภาพได้ ท่านทราบหรือไม่ว่าการมีเล็บที่เปราะบาง หักง่าย เล็บสีซีด เล็บเหลือง หรือมีลักษณะเล็บที่ผิดปกติ สามารถบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพของเราได้ สภาพของเล็บกับปัญหาสุขภาพมีความเกี่ยวสัมพันธ์กันอย่างไร วันนี้เรามีข้อมูลเรื่องนี้มาให้ทราบกัน และอยากให้ลองสังเกตดูว่าเล็บของเรามีลักษณะดังต่อไปนี้หรือไม่ เพื่อจะได้หาวิธีดูแลและแก้ไขให้สุขภาพของเราดีขึ้นครับ ลักษณะเล็บที่ผิดปกติมีดังนี้ เล็บซีด ปลายเล็บขาวแต่กลางเล็บใสและมีสีซีด บ่งบอกว่าอาจกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับตับ อย่างไรก็ตามให้สังเกตดีๆ หากกลางเล็บใส แต่ไม่ได้มีสีขาวซีดนั้น บ่งบอกว่าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแต่อย่างใด ขาวขุ่น เล็บลักษณะนี้อาจเป็นได้ตั้งแต่กำเนิด แต่หากมาเป็นทีหลังอาจมีความเป็นไปได้ว่ากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับแข็ง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจล้มเหลว หรือโรคเบาหวานเป็นต้น เล็บเหลือง เล็บเหลืองมักจะปรากฏในผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดรุนแรง หรือภาวะบวมน้ำเหลือง ดังนั้นหากเล็บเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพเพื่อความปลอดภัย เล็บสีคล้ำ เล็บที่มีลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลก หากตรงกลางเล็บจะปรากฏสีคล้ำๆ แต่หากสีคล้ำๆนี้เกิดขึ้นที่บริเวณโคนเล็บส่วนที่เป็นเนื้อแล้ว นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระดับออกซิเจนในเลือด หรือออกซิเจนในฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอ เล็บขรุขระ ลักษณะเล็บแบบนี้นอกจากจะเป็นสัญญาณของโรคสะเก็ดเงินแล้วยังบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังอื่นๆ เช่น ภูมิแพ้ผิวหนัง อาการระคายเคืองในผิวหนัง หรือโรคผิวหนังอักเสบจากการแพ้บางอย่าง เล็บเปราะ เล็บฉีกง่าย เล็บที่เปราะและฉีกง่ายหรือแตกง่าย เป็นสัญญาณของความชรา เป็นความเสื่อมของร่างกาย เนื่องจากความแข็งแรงของกระดูกลดลง ควรรับประทานอาหารและวิตามินที่อุดมไปด้วยแคลเซียมเพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูก โคนเล็บนิ่มบวม อาการแบบนี้บ่งบอกว่ากำลังมีปัญหาที่เส้นเลือดฝอย ซึ่งอาจเกิดจากปัญหาระบบภูมิคุ้มกัน ถูกต่อต้านด้วยเนื้อเยื่อในคอลลาเจนในเลือดได้ เส้นรอยคล้ำใต้เล็บ ปัญหานี้อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ และมักจะก่อความไม่สบายใจให้กับผู้ป่วยและแพทย์ ซึ่งหากอยู่ดีๆ เล็บมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น อาจบ่งบอกถึงอาการแรกเริ่มของมะเร็งบางอย่าง เพื่อให้แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์ เล็บเป็นรอยแทะ อาการชอบแทะเล็บจนสั้นกุด ทำให้เล็บขาดเป็นรอยฟันแทะ เกิดจากความกังวล หรือภาวะเครียด ซึ่งหากเกิดขึ้นบ่อยๆ อาจทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตได้ แม้ว่าลักษณะของเล็บจะสามารถบ่งบอกปัญหาสุขภาพได้ แต่ในบางครั้งอาการเปลี่ยนแปลงของเล็บก็อาจจะหายไปเองได้ หากเป็นอยู่นานและไม่หายเป็นปกติควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำ และสิ่งสำคัญคือ ควรหมั่นสังเกตลักษณะของเล็บและดูแลสุขภาพของเราให้ดีอยู่เสมอ สนับสนุนโดย เครื่องผลิตน้ำดื่มอัจฉริยะรุ่น iWater ให้คุณได้มากกว่าคำว่าน้ำดื่มที่สะอาด เพราะน้ำดื่ม iWater เป็นกลุ่มน้ำโมเลกุลเล็ก สะอาด ปราศจากเชื้อโรคและแบคทีเรีย คงไว้ซึ่งแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งระบบจากองค์กรอนามัยแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ